ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาหลานไปเล่นน้ำคลองกันนะครับ เกาะช้างบ้านฉันนะครับ ช่องเกาะช้างบ้านฉันจะพาไปเที่ยวคลอง หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปที่คลอง เดี๋ยวไปอัดเสียงใหม่ก็ได้เนาะเพราะว่า ตรงนี้เสียงมันแทรก ใกล้จะถึงแล้วครับ เกาะช้างนะครับเกาะช้างบ้านฉัน นี่มันเป็นอย่างนี้ มีคลองด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูน้ำตกน้ำเล่นน้ำน้ำคลอง อันนี้เป็นคลองเล็กๆไม่ได้คลองใหญ่ พาหมามาด้วย พาน้องหมามาอาบน้ำด้วย นี่ครับคลองอยู่ตรงนี้ เกาะช้างครับเกาะช้างบ้านฉันนี่มันเป็นอย่างนี้ บรรยากาศข้างคลองนะครับ นี่ก็จะมีป่ายาง นี่ครับมันจะมีคลองน้ำอย่างนี้นะครับ บนเกาะช้างครับนี่ ชาวบ้านก็ได้ใช้น้ำจากนี่แหละครับ ก็เอา เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูว่าเขาต่อน้ำลงมายังไงนะครับ เอาสายยางต่อ ที่บ้านก็ใช้ น้ำจากคลองนี้เหมือนกันครับ บรรยากาศ ร่มรื่นบนเกาะช้างช่วงนี้ นี่ เล่นน้ำเหนื่อยครับนอนไปแล้ว
นี่มันพี่จะพาไปเล่นด้วย
ฝนตกแรงก็เลย ไม่ทันได้ถ่ายก็ นี่ครับวิถีชีวิตของ คนเกาะช้างนะครับฝนตกประจำฝนตกบ่อยมาก ครับ ว่างๆแล้วก็ปลูกต้นไม้ ปลูกบอนสีไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับก็ ไว้วันหลังจะถ่ายให้ดูใหม่ครับว่า รูปแบบการใช้ชีวิตของคนที่นี่เขาเป็นยังไงกัน นี่บางแก้ว ที่ไปเล่นน้ำเมื่อกี้ ครับ ก็ถ้าใครมีอยากจะดูอะไรนะครับบนเกาะช้างก็เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูจะทำ อัปโหลด ให้ดูนะครับ ฝนกำลังตกเลยตกแรงช่วงนี้เป็นหน้ามรสุมฝนก็จะตก เยอะมาก เพราะว่าอยู่บนเกาะนี้ก็อย่างที่เขาพูดกันนะครับฝน8แดด4นะครับ ฝนแรงมาก ฝนเยอะมาก ครับ